มาเล่นเกม bloxd dot io กันนั่นเองนะครับ มา วันนี้เราจะเล่น map skywars นะครับ คือไปหาวิธีถ่ายในคอมมา คลิปแรกที่ถ่ายในคอมนะครับ เริ่ม กันเลย โอเค ไปใส่ได้ นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ เว้ยเว้ย อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวละ ทำไม เออไปตีกันตั้งกระเต่าโอ้ย โอ้ย สวยละสวยละจะตายสวยละจะตาย เฮ้ยเฮ้ย เออ อะไรอะไรอะไร ปิดเลยปิดเลย ปิดทางเข้าไปเลย เออเออตาย โอ้ยอยาก อู้อยาก อยากอยากอยากเคมา ตอนนี้ต้องชนะให้ได้แล้ว เรามาแก้มือนะครับตอนนั้น แก้มือตอนนั้น โอเค เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยายา โอ้โหตีกันแบบระดีระนาดอืมอืม ดูด้วยสองคนเลย โอ้โหโคตรชัดอะ ไม่มี เหงือบกางเกงเลยโอ้โหเกลือมาก ได้นี่มาโอเค โอ้ดีอยู่ดี เฮ้ยใครต่อวะ อ่าเห็นนะเห็นนะ ผลักตกลงไปเฮ้ยอย่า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  อ่า ตาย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  อืมตายตาย โอ้โหมีแบบชุดเกราะโคตรโหดอ่ะ ไป เนี่ย เตะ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 ตายตาย นี่แน่เรียบร้อย <laughs> ชนะมาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มันกระตุกวะเล่นอันเนี้ย เข้ามา มาตาสุดท้ายตาสุดท้าย ต้องฆ่าคนให้เยอะ ไม่ใช่ต้องฆ่าผู้เล่นให้เยอะมา <laughs> ไม่ใช่ฆ่าคนดิ แบบประสบอุบัติเหตุ โอ้ย Why <laughs> ไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวรีบไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปนู่น ไป มันเก็บของโคตรนาน เก็บของอย่างนานเลยวะเนี่ย นี่หินสิบเก้าก้อน มาตาสุดท้าย <laughs> ก็ได้จบเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอีกอะไร คือมาดิ <laughs> เอองงเป็นเป็ดดิงงเป็นเป็ดอ่ะงงเป็นเป็ด งงเป็นไก่ตาแตกอะดิ อ่ะเออขึ้นมาได้ไงอ่ะเอ้ยเหลี่ยม เออ เกือบตาย มีขนมปังไหมเนี่ยโอ้ยไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ โอเคไปรองเท้าละ โห บล็อกอย่างเยอะเลยคนนี้ ไปฟาร์มมาปะเนี่ย อันนี้ได้อยู่ ต้องเริ่มทิ้งละทิ้งของ จะของแล้วไปอยู่นะ เดี๋ยวมีคนอยู่ด้านล่างหนึ่งคน อันนี้ อ่ะมันหาของอยู่มันหาของอยู่เออ เออเออเออ อ่าจูเหรอจะจูเหรอจะจูเหรอ มีต้องก่ออะไรทั้งนั้นอ่ะ อยู่ไหนหมด อยู่ไหนวะ อยู่นู่นโอเค นั่นไงเห็นละ อืม โอเคชนะ โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย